สวัสดีครับอยู่กับผมหาญ เกษตรฟาร์มสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมผลงาน cy ศูนย์เก้าหก ครับ เพศผู้ครับอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับ ดูครับความหนาความลึกนี้ยกให้เขาเลยครับ cy ศูนย์เก้าหก ครับ ดูแผงคอครับ ไอ้นี้ไม่ได้โล้นธรรมชาตินะครับขุดเขาครับ อือหือ สวยครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับ อันนี้พี่สาวของเขานะครับ ผลงาน cy ศูนย์เก้าหก เหมือนกันครับ อายุขวบกว่าแล้วครับ ถ่ายในคอกอย่างนี้ดูตัวเล็กนะครับ แต่จริงตัวใหญ่มากครับ ติดโบ๊ทด้วยครับ ดูหนังครับ นี่แม่ของเขานะครับ วัวบรามันลูกผสมครับ บรามันแดงลูกผสมครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ